สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาทำโจ๊กเด้อ ก็จะมีโจ๊ก มีไข่ลวก ไข่เค็ม มีตับ มีขิง กระเทียมเจียว หมูสับ ต้นหอม โจ๊กที่อร่อยใส่หมี่กรอบก็ได้เด้อ มาก่อนอื่นเราก็ไปต้มเข่ากันเลย อันนี้ต้มโจ๊กแบบง่ายๆเด้อสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะ อันนี้ก็ใช้ข้าวเย็นเหลือจากเมื่อวาน จากนั้นก็นำมาปั่นหรือเอามาตำก็ได้ จากนั้นก็เอาไปต้ม ต้มด้วยไฟกลางๆ แล้วก็ คนพยายามคนบ่อยๆเนาะ เดี๋ยวตูดมันจะไหม้ อันนี้เองก็จะมาเสิร์ฟโจ๊กกันเนาะ ก่อนอื่นก็ตักโจ๊กใส่ถ้วยเลย แล้วแต่เองชอบเนาะ กินมากกินน้อย ถ้าคนมีเวลาจะเริ่มต้มตั้งแต่ข้าวสารเลยก็ได้ แต่ว่าฝ่ายว่ามันเสียเวลาเนาะ มาจ้าจากนั้นเองก็มาใส่หมูสับเนาะ หมูสับอันนี้ก็ทำแบบง่ายๆ ก็คือเอาหมูสับไปรวนในกระทะ เติมน้ำนิดนึง ใส่รสดีนิดนึง ใส่ ซอสหอยนางรมนิดนึง เกลือนิดนึง จากนั้นก็ ผัดให้จนหมูสุกอะเนาะ ก็คือให้หมูมีรสชาตินิดนึงอะจ้ะ อันนี้ใช้เป็นหมูสับติดมันเด้อ อันนี้มีกรอบเองก็ทอดเองเนาะ ไฟร้อนๆทอดเลย กรอบอร่อย ไม่อมน้ำมันจ้ะ เครื่องก็จะมีประมาณเท่านี้เลยเนาะ ก็ตักใส่ตามที่เองชอบเลยเนาะ ชอบมากชอบน้อย วันนี้เลือกเป็นไข่เค็มเด้อ เพราะว่าไข่ลวกกินไม่ได้เนาะช่วงนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ทำตามดูเด้อจ้า อร่อยอร่อย